จะมีบริการล่องเรือด้วยนะครับ เด็กก็เจ็ดเอ้ยเด็กสามสิบนะครับ เด็กสามสิบบาทผู้ใหญ่ก็ เจ็ดสิบบาทนะครับ ครับนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของตลาดคลองสวนนะครับ สะพาน อัศวานิชนะครับ นะครับ สัญลักษณ์ของตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับ สะพาน อัศวานิช ครับเดี๋ยวสักครู่จะขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นบรรยากาศอยู่ริมแม่น้ำเลยนะครับ เป็นสายหนึ่งนะครับของแม่น้ำบางปะกง แต่ว่าเป็นสายย่อยนะครับ เป็นคลองนะครับ ลักษณะนี้เรียกเป็นคลอง น่าจะชื่อว่าคลองประเวศบุรีลมหรือไงเนี่ยนะครับ
อักเสบโรคเกาต์ภูมิแพ้ได้นะคะ อะไรคะ
นะครับบรรยากาศโดยรวมของตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับ นะครับบรรยากาศเก่าๆนะครับของเล่นเก่าๆนะครับของตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับ homelandchonburi ดอทคอม นะครับวันนี้ก็พามาที่ตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับ ตอนนี้จะลองเดินขึ้นมาบนยอดสะพานนะครับ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับของ อำเภอบางบ่ออยู่นะครับเป็น เป็นพิพิธภัณฑ์ นะครับของเก่า นะครับบรรยากาศของเก่าของ ที่นี่นะครับ นะ กดเลย นะครับที่ ของดีๆนะครับ แป๊บก็มี อันนี้ก็เป็นพวก กล่องไม้ขีดนะครับ กล่องไม้ขีด ไม่มีแล้วครับ ของ คลองสวนร้อยปี
นั่นแหละ เสียบเสียบเสียบ ขึ้นไปหน่อย
ครับ
ไม่รู้จำไม่ได้เลย เออ
เนี่ยเราก็จะสุดเขตของเทศบาลแล้ว เอาไหม เอา
เรื่องนี้
มีความประสงค์ที่จะล่องเรือเที่ยวแรกใกล้จะเดินทางกลับมาแล้วนะครับ
นะครับ ทอดอยู่นี่นะครับดอกจอกนะครับกรรมวิธีก็ง่ายๆนะครับ เออต้องทอดง่าย คือเอาแม่พิมพ์อ่ะชุบไปเอ่อจุ่มไปในแป้งนะ
น้ำมันก่อน
แล้วก็ และเออให้
เพื่อจะไม่ติด
ให้ให้ชุบน้ำมันก่อน
แช่น้ำมัน
แช่น้ำมันเพื่อจะได้ไม่ติดนะครับดอกจอกนะครับ
นี่
รอไหม รอแหมแน่นอน
รอแล้ว ยำถั่วพูหอยจ้อปูค่ะ
ยำถั่วพู
เนี่ยแม่ก็ให้
ร้านไหนก็ชิมร้านนั้นนะครับอร่อยทุกร้านนะครับ คลองสวนร้อยปี นะครับ นะครับฝั่งนี้ก็คือฉะเชิงเทรานะครับถ้ามองเห็นสะพานตรงนู้นก็คือสมุทรปราการนะครับ ที่ถ้าทะเลาะกันใครเอาสะพานออกก็ว่ายน้ำกันมาแล้วกัน ใครมาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายร้านนี้นะครับมาตั้งแต่ยังไม่ถึงเจ็ดสิบห้าตอนนี้เจ็ดสิบห้าแล้วครับ แป๊ะหลียังอยู่นะครับยังอยู่ นะครับคู่คู่กับตลาดคลองสวนร้อยปีมายาวนาน
ครับ
นะครับ
มาตลาด อ่าร้อยปีคลองสวน ถ้าไม่มาชิมกาแฟแป้หลี ก็เหมือนมาไม่ถึงตลาดคลองสวน
ครับนี่เขามีรูปอยู่นะ
อันนี้ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย
นะครับบรรยากาศโดยรวมของตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับ ฝั่งจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ นะครับฝั่งนี้ฝั่งฉะเชิงเทรานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆนะครับขับรถมาไม่ถึงชั่วโมงดี นะครับไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็มาถึงแล้ว ครับวันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ คนก็เยอะหน่อยนะครับถ้าเป็นวันธรรมดานี่ผมเคยมาวันธรรมดาเหงาครับ เหงาเลยครับคนไม่เยอะนะครับวันธรรมดาคนไม่เยอะ นะครับมีการแสดงดนตรีไทยนะครับ ของเด็กๆนะครับ นะครับนี่ก็บริเวณ วัดคลองสวน น้องๆหนูน้องๆหนูๆนะครับนั่งบรรเลงดนตรีไทยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบไทยๆนะครับ เป็นไอเดียครับนี่ก็เป็นงาน handmade นะครับของไม้กระถินนะครับ ก็เอามา เออเขาก็ทำสวยนะเนี่ย กออมสิน นะครับที่เห็นเป็นไม้กระถินนะครับไม้กระถิน ส่วนกล่องออมสินนั่นก็มาจาก สนามหญ้าหญ้าจากสนามกอล์ฟนะครับ นะครับบรรยากาศของตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับ นี่ลมโชยเกษาเลยของแท้เลยนะครับ นะครับลูกค้าต่อคิวกันเต็ม นะครับน่าจะคนย่านเนี่ยนะเด็กๆนะครับ
ล่อล่อไปรีแพ้ไหวเหรอ
ครับเก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็เก่าแล้วนะครับ นี่เป็นท้ายตลาดนะครับฝั่งของแปดริ้ว นะครับฝั่งฉะเชิงเทรา ค่าของความเป็นของเก่านะครับ คือแผ่นเสียงนะครับส่วนเครื่องเล่นนั้นไม่มี นะครับแผ่นเสียงเก่าๆนะครับ นะครับบรรยากาศของ สมัยเราเด็กๆเลยนะครับคนไทยนี่ก็เด็กๆได้สัมผัสหมดนะฮะเพราะว่าก็เกิดมา สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็ได้สัมผัสหมดนะฮะหนังสือการ์ตูนหนูจ๋านะครับ คนวัยสี่สิบขึ้นไปได้ดูแน่ นะครับ ตุ๊กตา นะครับเนี่ยของเก่าเอามาเล่าใหม่แล้วมันมีคุณค่านะครับ เนี่ยสัมผัสได้นะครับแผ่นเสียง สมัยก่อนนะครับ โอ้โห อือหือ แล้วนี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ที่ดูดบุหรี่เอ้ยไม่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้สบู่อะ
อ๋อที่เป่าเหรอ
อ่าที่เขา จะติดไว้ที่ห้องน้ำตัวนี้ก็จะเป็นดูดให้ติดนะ
อ๋อ ช้อนสังกะสีนี่ยังมีอีกเนาะ
อืม
โอ้โห
ดีแล้วสวยช้อนส้อม
เดินมายังไม่เจอถ่านไฟฉาย
ค่ะ ขวดน้ำเมล็ด
เออใช่ เดินมายังไม่เจอถ่านไฟตากบเลยมีไหมเนี่ย
เราไม่มีเรามีแต่เราเคยมีแต่ตามห้าแพ้อะ
เออห้ามแพ้กันนะ
ตามกบแก้ว
นี่ครับกล้องวีโอสมัยก่อน
มีไอเนี่ย ถ้วย เราจะเก็บถ้วยเอาไว้อะถ้วย
ถ้วยเก่า
ถ้วยเป๊ปซี่ถ้วยอะไรยาวๆสมัยก่อน
ๆนะครับ นี่ก็เป็นบุหรี่ นะครับผมทานหมดเลยนะฮะคนถ่ายทำนี่มองไปปั๊บรู้เลยฮะสมัยเด็กๆเลย
อายุก็รู้แล้วทันไหม
นะครับดูอายุก็รู้แล้วนะ ชอบนะฮะ
เออถุงถ่านนั้นที่อยู่โรงเรียนถุงถ่าน
เนี่ยไลออนมะกรูด เด็กๆเลยนะครับกระป๋องโอวัลตินนี่เห็นชัดเลย
นมผง
นมผง ตาหมี นะครับนมผงตาหมีไม่ มะนาวตัดก็มีครบหมดแล้วนะฮะธนบัตรนะ
ไม่เคย เองไม่เอา
สะสมไว้
ไม่เอา
สภาพใหม่
เราเป็นพ่อเป็นหิ้วหมูตูน ไม่ต้องไปให้พ่อนะรับผิดชอบนี่ตัวนี้ตัวนี้ น่ะของตูนไม่เคยเห็นหรอก
ชื่ออะไรอ่ะ บรรยากาศของ ตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับก็ ที่เก่าแก่ก็กาแฟโบราณแพะหลี นะครับนู่นแหละครับ ตัวจริงเสียงจริงยืน present อยู่หน้าร้านนะครับ นั่งแล้วครับ นี่ครับแปะหลีนะครับเป็นร้านกาแฟอยู่ในบริเวณตลาดคลองสวนร้อยปี นะครับ ที่เขาบอกว่าสตาร์บัคกับบาวซูก้ามาหงายท้องเลยนะครับตลาดคลองสวน นะครับเจอแปะหลีเข้าไปนี่ครับของจริงนะครับ อือ
ไปแบบไหนล่ะ
อืมใช่ นะครับตอนนี้เราก็ยืนอยู่ฝั่งแปดริ้วนะครับเดี๋ยวจะข้ามจังหวัดอีกแล้ว นะครับข้ามไปฝั่งสมุทรปราการนะครับ นะครับใช้เวลาประมาณ ครึ่งนาทีก็ถึงแล้ว ข้ามจังหวัดนะครับเราจะเดินทางข้ามจังหวัดด้วยสะพานอันนี้ นะครับตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับฝั่งนี้ก็ฝั่ง อำเภอบางบ่อนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ